ถ้าพูดถึงในเรื่องของการดูแลผิวแล้วนะคะ อาหารหนึ่งชนิดนะคะที่หลายๆคนจะนึกถึงเลยก็คือให้กินมะเขือเทศ ผิวจะดีมากและจะช่วยในหลายๆเรื่องไม่ว่าจะผิวเรียบผิวเนียนผิวละเอียดนะคะแล้วก็ยังต่อต้านอนุมูลอิสระได้ด้วยแต่บอกเลยว่าไม่มีใครสามารถที่จะทานมะเขือเทศได้ทีเยอะๆวันนี้หนิงมีของดีมาฝากค่ะนี่เลยนะคะตัวนี้ก็คือแคนเบอรี่ผสมไลโคปีนนะคะของ Auswelllife ค่ะสรรพคุณตัวนี้บอกเลยว่าเลิศมากดีมากแล้วก็คุ้มค่าเกินราคาทานแล้วนะผิวจะเรียบเนียนนะคะแล้วก็ดูนุ่มดูละเอียดผิวหน้าเนี่ยก็จะเป็นแบบเหมือนคล้ายๆมีเลือดฝาดนะคะสิวอักเสบนะคะก็จะยุบลงง่ายรอยแดงรอยดำต่างๆก็จะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดบอกเลยว่าเลิศปังแบบฉุดไม่อยู่เลยค่ะตัวนี้เนี่ยนะคะเขามีสารสกัดนะคะถึง5ชนิดด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นแครนเบอรี่นะคะไลโคปีนจากมะเขือเทศนะคะ acerola cherry นะคะแมกนีเซียมค่ะและ zinc gluconate นะคะแต่ละตัวเนี่ยนะคะใส่โดสที่มีความเข้มข้นสูงสุดมันถึงจะเห็นผลค่ะอันนี้นะคะทานเพียงแค่วันละ1เม็ดนะคะ 5-7 วันเท่านั้นนะคะจะรู้สึกเลยว่าผิวเรียบเนียนแล้วก็มีความละเอียดดูเด็กมากยิ่งขึ้นค่ะบอกได้คำเดียวเลยค่ะว่าตัวนี้เลิศมากๆค่ะ